นี่คือความน่ารักของ ลูกช้างน้อยทั้งสองตัวครับ เป็นแก๊งตรอ หรือที่รู้จักกันก็คือ ลูกและเมียของพายโยโย่นั่นเอง สาเหตุที่เรียกว่าแก๊งตรอ หากรถยนต์ผ่านก็มักจะตรวจสภาพรถยนต์ของ รถทุกคันที่จะแล่นผ่านนะครับ และไม่ค่อยกลัวใคร ว่ากันว่านี่คือครอบครัวของพายโยโย่ คือลูกและเมียของพายโยโย่ที่ เคยนำเสนอตอนที่พายโยโย่อวดลูกและเมียครับ หลังจากวันนั้นพายโยโย่ก็หายเงียบไปนะครับ คงปล่อยให้ครอบครัวโขลงช้าง มีแม่พังสองตัวและลูกน้อยสองตัว ออกหากินกันตามลำพัง ซึ่งเป็นวิถีของช้างป่านะครับ ตอนนี้พวกเขาหากินอยู่ริมถนนบริเวณดงกระทิง บริเวณนี้อยู่ระหว่างดงยางกับโป่งอาจารย์แมวนะครับ ลึกลงไปก็จะเป็นหุบ ลงไปด้านล่าง เลยดงยางก็จะเป็นน้ำตกเหวนรกครับ ขึ้นมาด้านบนก็จะเป็นโป่งอาจารย์แมวทะลุมายังทุ่งกวาง ค่อยๆหากินริมถนนนะครับ เป็นครอบครัวเล็กๆแต่อบอุ่นครับ บริเวณนี้เป็นทางช้างผ่านนะครับ ก็จะมีป้ายเตือนไว้ แต่ช้างส่วนใหญ่จะไม่ค่อยเดินตามถนนครับ ก็จะข้ามไปข้ามมา ฝั่งที่ช้างกินริมถนนก็จะเป็นหุบนะครับ เหมือนเป็นลำคลอง ลงไปในหุบก็จะทะลุไปยังโป่งอาจารย์แมวครับ ตอนนี้แม่พัง พาลูกน้อยเดินขึ้นมาบนถนนแล้วครับ ไม่ค่อยกลัวเท่าไหร่นะครับสำหรับแก๊งนี้ พายโยโย่เลือกแม่พังได้ถูกใจมากครับ นี่ครับ ดูความ สดใสของแม่พังทั้งสองนะครับ ปกติแล้วสมาชิก แม่พังแค่สองตัวนี้และมีลูกน้อยอีกสองตัวก็จะ ห่วงลูกและไม่ค่อยโชว์ตัวเท่าไหร่ครับ แต่ดูเหมือนจะไม่ค่อยกลัวดูภาพนี้ครับสวยงามครับ เหมือนมีเครือ เถาวัลย์ไปพันที่ลูกน้อยครับแม่พังจึงต้องใช้งวงเกี่ยวออกครับ ชมความน่ารักของช้างน้อยครับ นี่ครับเล่นอยู่กับเถาวัลย์ครับ สะบัดงวงไปมา น่าชื่นชมอย่างหนึ่งก็คือ แม่พังแค่สองตัวและลูกน้อยสองตัวนี้ไม่ได้แสดงอาการหวาดกลัวเลยนะครับ ดู เข้มแข็งและสามารถดูแลลูกน้อยได้เป็นอย่างดี ตอนนี้กำลังจะพาลูกน้อยเดินมาตามถนนครับ นี่ครับเดินนำหน้าขึ้นมาแล้วครับ ลูกน้อยทั้งสองครับ ค่อยๆเดินตามนะครับ จะอยู่ระหว่างกลางนะครับ สังเกตได้นะครับเดินตามนี่ก็จะแม่พังเดินนำหน้าและลูกน้อยสองตัวเดินกลาง จะมีแม่พังอีกตัวหนึ่งเดินปิดท้าย เวลาเดินกลางถนนก็จะมี ให้ลูกทั้งสองเดินตรงกลางแบบนี้ครับ แล้วก็จะเดินปิดท้ายขวานี่ความน่ารักของลูกน้อยครับ นี่ครับหยอกเล่นกันอย่างสนุกสนาน มีรถยนต์ผ่านก็ ไม่ค่อยตื่นนะครับดูครับความน่ารัก ความขี้เล่นนะครับ ถ้าเป็นลูกพายโยโย่ก็ เริ่มจับตามองได้เลยครับตึงแน่นอนครับ ใช้งวงเกี่ยวลูกขึ้นมาให้รีบเดินนะครับ การเดินดูเป็นธรรมชาติสบายๆครับ ในขณะที่ลูกน้อยทั้งสองก็อยู่ตรงกลางตลอดเวลา และจะหยอกล้อเล่นกันอย่างสนุกสนานครับนี่ครับ น่าสนใจมากครับ ในอนาคตจะต้องเป็นตัวตึงอย่างแน่นอนครับ เป็นทางโค้งนะครับบางทีรถจักรยานยนต์ที่แล่นมาอาจจะไม่รู้ว่ามีช้างอยู่นะครับ พอขับมาก็มาเจอช้าง แต่ก็ไม่ได้ แสดงอาการหงุดหงิดนะครับอาจจะยืนมองนิดหนึ่งครับ มาดูความน่ารักของเจ้าตัวเล็กครับ นี่ครับเล่นตลอดเลยครับแล้วก็เล่นแบบ น่ารักสบายๆนะครับ วิ่งหัวชนกันครับเมื่อกี้ นี่ครับน่าจะเพิ่งคลอด ไม่นานนี้เองครับนี่ครับเล่นกันอีกแล้วครับ เป็นวัยไล่เลี่ยกันนะครับ ทำให้มีเพื่อนคอยหยอกล้อ แม่พังทั้งสองก็สบายใจครับ หนูน้อยเกี่ยว เอาหญ้าขึ้นมาเล่นแล้วครับ นี่ครับพฤติกรรมของช้างป่า ความอิสระ ความเข้าใจและความรักนะครับทำให้ ไม่รู้สึกเป็นอันตรายต่อกันนะครับ มาถึงตรงนี้แม่พังก็พาลูกน้อยเดินลงหุบ หุบตรงนี้ค่อนข้างชันนะครับ พวกเขาใช้วิธีสไลด์ลงไปนะครับ ตรงนี้เป็นบริเวณป่าค่อนข้างอุดมสมบูรณ์ครับ ช้างป่าก็จะออกหากินอยู่บริเวณนี้นะครับ ในขณะที่รถยนต์ก็แล่นไปมาครับ แม่พังทั้งสองก็พาลูกน้อยเดินหลบเข้าไปในป่า ค่อยๆเดินลงหุบไปนะครับ มาดูว่าหุบนั้นลึกแค่ไหนครับ นี่ครับ ลึกมากเลยนะครับ นี่เป็นถนนนะครับ นี่เป็นผืนป่าที่ยังคงอุดมสมบูรณ์ครับ